กลับมาช่วงนี้นะครับมาติดตามการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ นายกรัฐมนตรีนะครับเผยงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจะคำเดินโดยจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวถึงหลักการและเหตุผลของร่างพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าปีนี้เนี่ยไม่มีการตั้งงบประมาณเพื่อชดใช้เงินคงคลังและเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมุ่งให้เศรษฐกิจไทยโตอย่างเต็มศักยภาพโดยคำนึงภาวะความสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจรัฐธรรมนูญพรบวินัยการเงินการคลังรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้เกิดผลสัมฤทธิ์และก็ประโยชน์สูงสุดอย่างเป็นรูปธรรมโดยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะถึงมือประชาชนในปีนี้จะก่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยและหมุนกลับมาเป็นเงินภาษีภาครัฐครับ
ค่ะพร้อมทั้งกล่าวต่อไปนะคะว่า แปด วิสัย Ignite Thailand ค่ะโดยต้องต่อยอดจุดแข็งของประเทศที่รัฐบาลนะคะจะคอยสนับสนุนความเป็นกลางทางรัฐศาสตร์ค่ะจะทำให้ไทยเหมาะสมจะเป็นศูนย์กลางในหลายอุตสาหกรรมขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็มีเป้าหมายนักท่องเที่ยวนะคะเข้าไทยมากกว่า สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านคนค่ะและจะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของไทยด้วยจึงจำเป็นต้องมีการขยายการเดินทางทางอากาศโดยขยายโครงข่ายสนามบินทั่วประเทศค่ะและรวมถึงการขนส่งทางรถเรือและก็รางอีกทั้งยังกล่าวต่อไปถึงเรื่องของปัญหาหนี้สินค่ะความจำเป็นของนโยบายงบขาดดุลการจัดเก็บรายได้หนี้สาธารณะคงค้างเงินคงคลังค่ะขณะที่เงินสำรองระหว่างประเทศนะคะยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งมากนอกจากนี้ค่ะยังได้กล่าวต่อถึงยุทธศาสตร์ด้านต่างๆอีกด้วยค่ะ
ก่อนสรุปในช่วงท้ายนะครับว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามพัน ขออภัยครับจำนวน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่มีมีที่มามาจากรายได้นะครับที่คาดว่าจะเก็บได้จำนวน สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทและเป็นการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลจำนวน แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แม้ว่างบประมาณปีนี้จะมีการขาดดุลเพิ่มขึ้นนะครับแต่รัฐบาลได้มีการจัดสรรรายจ่ายนะครับลงทุนไว้ เก้าแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ซึ่งเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยครับ